พี่ป๊อปเรื่องที่จะนำมาเล่าวันนี้ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
สัมผัสกรรม
ค่ะ
เมื่อตอนเดือนกุมภาเนี่ยนะฮะผมทำโครงการที่เรียกว่าดูดวงหาเงินเข้าวัดคราวนี้สัมผัสกรรมเนี่ยมันมีคนหนึ่งอ่ะที่มาดูดวงเนี่ยเขามาบอกผมว่ามีปัญหาคือได้ยินเสียงของสัมภเวสีติดตามตัวตลอดเลยเป็นมาหลายสิบปีเสียงนี่นะครับได้ยินทั้งกลางวันและกลางคืนขนาดผมคุยกับพี่ผมยังได้ยินเสียงพูดเลย
อา
มันเกิดมาเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเขามีเพื่อนเพื่อนสนิทอยู่สองคนทั้งเป็นผู้หญิงผู้ชายจนวันหนึ่งอ่ะมีปัญหาปัญหาคือผู้หญิงท้อง
อืม อ๋อตั้งครรภ์ขึ้นมา
เกิดตั้งท้อง สองคนก็ปรึกษากันครับสรุปตัดสินใจทำแท้งก็มาบอกเพื่อนคนนี้บอกเฮ้ยเดี๋ยวมึงช่วยขับรถพากูกับแฟนกูนะไปที่ร้านขายยาไปซื้อยามาขับออกแต่ปัญหามันเริ่มเกิดตรงที่ว่าพอแล้วขับรถกลับอ่ะอยู่ๆนะผู้ชายอ่ะบอกว่าเฮ้ยพอดีวันนี้มีเรียนอย่างนี้ฝากมึงอยู่กับแฟนกูก่อนนะ
ค่ะ อืม อ้าว
เดี๋ยวกูไปเรียนก่อน
เออ
แล้วก็เดี๋ยวกูกลับมาค่อยมาคุยกันอีกทีนึงในระหว่างที่อยู่ก็ผู้หญิงก็เข้าไปนั่งในห้องนอนตัวเองก็นั่งห้องรับแขกปรากฏว่าผู้หญิงเงียบมากไอ้น้องผู้ชายเป็นห่วง
อา
พอเข้าไปดูในจังหวะนั้นนะน้องผู้หญิงอ่ะหยิบขวดยา
ค่ะ
มองหน้าน้องผู้ชายอ่ะ แล้วก็กระดกเลยกินเข้าไปเสร็จบอกแล้วก็ไล่มึงออกไปกูไม่อยากเห็นหน้ามึงสักพักครู่ใหญ่ไอ้น้องผู้หญิงอ่ะ
อืม
วิ่งออกจากห้องเข้าห้องน้ำเสียงโกกากโกกากเหมือนกับคล้ายๆคนถ่ายอย่างแรงอ่ะ
อาๆ
จะบอกว่าตกใจอ่ะน้องบอกเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าเคาะประตูนั่นก็ไม่ตอบจนสุดท้ายเสียงเงียบไปตามด้วยเสียงลาดน้ำชักโครกแบบลาดแรงพอเปิดประตูมาโหเขาบอกว่าภาพผู้หญิงเนี่ยหน้าเนี่ยแบบซีดต้องประคองไปนอน
อืม อืม
แล้วผู้หญิงก็บอกพูดด้วยความแบบระโหยโรยแรงบอกว่า เด็กออกมาเป็นตัวแล้ว
โอ๊
ตัวเท่ากับลูกกอกแล้วด้วยความตกใจก็เลยเทเข้าไปในชักโครกเพื่อที่จะมุดลงไปไอ้น้องผู้ชายบอกผมรู้สึกผิดมากเลยพี่จนประเภทอะไรไหมครับน้องเนี่ยตัดขาดเลย
ย อืม อืม
บอกเลิกคบสองคนแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยน้องเขาก็ฟังข่าวนะครับว่าสองคนเนี่ยก็เลิกกัน
ค่ะ
แล้วผู้หญิงนะครับกลับไปคบคนอื่นต่อแล้วก็ทำแท้งต่ออีกหลายครั้งเลย
โอ๊ย
จนแบบเขาก็รู้สึกโอ้โหผิดมากเลยมันเหมือนตาบาปเขาเลย
มันติดอยู่ในใจ
ใช่ก็พยายามทำบุญกับเด็กกำพร้าอุทิศส่วนกุศลให้ไปบวชแต่แล้วในสิ่งที่เขาทำไปเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ช่วยเขาเลยรู้ไหม จนวันหนึ่งเนี่ยเขาฝันเขาเห็นเพื่อนผู้หญิงคนนั้นกับเด็กเนี่ย ลอยคออยู่กลางแม่น้ำแล้วกำลังจะจมเขาก็จะพยายามจะไปช่วยเด็กกับแม่เนี่ยอยู่คนละฝั่งคว้ามือของผู้หญิงได้แล้วเด็กก็ร้องไห้คร่ำครวญอย่างเวทนามากแล้วก็พูดว่าทำไมพ่อไม่ช่วยหนู
ค่ะ อ้อเรียกเขาว่าพ่อเหรอ
เรียกพ่อเลยเขาคิดว่าผมอ่ะคือพ่อ
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยเขานอนอยู่เขาบอกคือตอนนั้นความรู้สึกครึ่งหลับครึ่งตื่นเขาได้ยินเสียงผู้หญิงมีอายุแนะนำตัวว่าเขาคือแม่ชีเสียงแม่ชีคนนั้นก็บอกว่าให้ใส่ชุดขาวนะเดินออกจากบ้านไปรู้สึกตัวคืออยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าเป็นประตูเหล็กพอเข้าไปสักพักเขาบอกว่าเห็นกลุ่มเงาดำๆมีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีทั้งเด็กมีทั้งคนแก่
อืม ค่ะ
ส่งเสียงหัวเราะหัวเราะแบบเย้ยหยันเหมือนกับว่าดีใจแบบเหมือนกับว่าเย้ยหยันแบบว่าหลอกได้แล้วมีเสียงหนึ่งพูดว่าเป็นยังไงอะเก่งมากเลยไงพ่อคนเก่งเสียสติเลยมือดิสั่นเลยทำอะไรไม่ออกแล้วก็มีเสียงนึงพูดว่าลองตายดูไหม พอเสียงนึงเหมือนจะโดนบังคับให้เดินไปตรงบ่อน้ำ
อืม
มีเสียงเด็กบอก ร้องว่าพ่อ
อ๋อ
พ่อมาช่วยหนูหน่อยหนูอยู่ในน้ำเขากำลังจะก้าวลงไปสักพักมีเสียงพูด โยมที่นี่ไม่ใช่สถานที่ของโยมโยมกลับไปเถอะ
อืม
เขาได้สติออกมาปรากฏว่าโอ้โหมันไปอยู่ในสุสาน รู้ตัวว่าเดินไกลปรากฏ มองเห็นแสงไฟไกลๆอ่ะลิบๆไปถึงปากทางนะเขาก็พยายามจะโบกรถเนี่ยพอเห็นเขาก็พยายามจะชะลอ
อืม
พอชะลอมาใกล้ๆถึงเขาเสร็จขับหนีทุกคนเลยมีรถคันหนึ่งจอดมันคือรถมูลนิธิจอดเสร็จแต่อาการมันแปลกตรงที่ว่าพอคนลงจากรถปรากฏเจ้าที่คนวิ่งลงไปเสร็จปุ๊บวิ่งไปเปิดข้างหลัง
อืม เออ
บอกเสร็จมามามาขึ้นขึ้นขึ้นมาให้หมดเลย
เฮ้ยขนลุก
บอกเนี่ยมีคนทั้งสี่ห้าคนยืนข้างกันเนี่ยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเด็กบอกไม่มีนี่แค่คนเดียวบอกเขาบอกเขางงช่วยมาโบกรถต้องหลายคนแต่พอขึ้นจริงๆขึ้นแค่คนเดียว
อ๋อ อ่า
เขาบอกว่าหลังจากที่มันส่งที่บ้านเนี่ยนะชีวิตเขาตอนนี้เหมือนฝุ่นติดเท้าจนแบบจะฆ่าตัวตายหลายครั้งเสียงในหูก็มาบ่อยจนแบบไม่สามารถจะใช้ชีวิตเป็นปกติได้เขามาดูดวงเขาถามผมว่ามีอย่างไรที่จะช่วยผมได้ไหมพี่ก็เลยถามบอกว่ามันมีอะไรที่เล่าไม่หมดหรือเปล่า น้องเขาอึ้งเขาก็บอกว่าไปเผลอมีความสัมพันธ์กับเพื่อนผู้หญิง
โอ๊ย
ผมก็ไม่คิดว่าผมอาจจะเป็นพ่อเด็กเพราะว่ายุ่งกันไม่กี่ครั้งเขาไม่คิดไงว่าผู้หญิงคนนั้นจะท้องพี่รู้ไหมว่าผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไม่ต่างจากผมเลย หลังจากที่ทำแท้งหลายครั้งเนี่ยเขาก่อกรรมหนักกว่าผมอีกตอนนี้เป็นบ้าไปเลยเหมือนกับว่าก็จะเจอแต่ผู้ชายหลอกชีวิตล้มเหลวจนประเภทเสียสติไปเลยนั่นแหละครับคือเรื่องที่เขาเรียกว่าสัมผัสกรรม
ค่ะ ค่ะ